بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายครับ หลังจากที่ บทเรียนที่แล้วนะครับเราได้อ่านหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ได้เตือนพวกเราให้ระวังจากคุณลักษณะ พฤติกรรม ของบรรดามุนาฟิกีนนะครับและในบทเรียนที่แล้วเราได้เรียนรู้ถึงที่ไปที่มาของคำว่าอันนิฟากนะครับและเราได้เรียนรู้ไปแล้วว่าการ กลับกรอกนั้นมีอยู่สองประเภทด้วยกันนะครับซึ่งในหะดีษบทนี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงลักษณะพฤติกรรมนะครับของบรรดาผู้ที่กลับกรอกหรือคนหน้าไหว้หลังหลอกหรือบรรดามุนาฟิกีนนั่นเองนะครับและลักษณะแรกนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิซาฮัดดะซะกะซับนะครับซึ่งประโยคนี้เนี่ยเชคซอเลห์ฟาวซานฮะฟิซะฮุลลอฮุตะอาลาท่านอธิบายบอกว่าลิอันนัลลอฮะอะมะรัลมุอ์มินีนบิศซิดกิฟิลหะดีษนั่นก็เพราะว่าอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ได้ทรงสั่งใช้ให้บรรดาผู้ศรัทธานั้นเวลาพูดนั้นจะต้องพูดด้วยกับ ความจริงนะครับอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในกุรอานบอกว่า ยาอัยยูฮัลลซีนอามานุตตะกุลลอฮะวะกูนูมะอัศศอดิกีนโอบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายสู่เจ้าทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ และพวกเจ้าทั้งหลายจงอยู่ร่วมกับบรรดาผู้ที่สัตย์จริงเถิดนะครับ และเชคกล่าวต่อบอกว่าวัลกะซิบุมินซิฟาติลมุนาฟิกีนนะครับและการโกหกนั้นก็เป็นลักษณะหนึ่งของบรรดามุนาฟิกีนนะครับฉะนั้นคนที่เวลาพูดและชอบโกหก กับคนเนี่ยนั่นเป็นพฤติกรรมที่แสดงออกถึงความกลับกรอกนะครับอาจจะเป็นความกลับกรอกที่อยู่ในความเชื่อหรือความกลับกรอกที่อยู่ในการปฏิบัติฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงนะครับเชคบอกฟัลกะซิบุฮารอมุนนะครับการโกหกนั้นเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะครับวะกัดตะวะอะดัลลอฮุลกาซิบีนบินนารมีนำซ้ำอัลลอฮฺตะอาลาพระองค์ได้ทรงขู่นะครับเตือนบรรดาผู้ที่ชอบโกหกนะครับจอมโกหกทั้งหลายโดยกับการลงโทษในไฟนรกและอัลลอฮฺตะอาลากล่าวไว้ในอีกอายะหนึ่งว่าฟะนะญะอัลละอะนะตัลลอฮิอะลัลกาซิบีนดังนั้นขอให้ละอะนะตของอัลลอฮ์ในการสาปแช่งของอัลลอฮ์เนี่ยจงประสบแด่บรรดาผู้ที่โกหกทั้งหลายนะครับนี่คือลักษณะประการแรกของพวกมุนาฟิกนะครับลักษณะที่สองท่านรอซูลบอกว่าอิซาวะอะดะอัคลฟะเมื่อเขาสัญญาเขาก็จะบิดพลิ้วนะครับเชคอธิบายบอกว่าอิซาวะอะดะลายาฟีเมื่อเขาสัญญาอะไรไว้เขาจะไม่ปฏิบัติตามคำสัญญาของเขาฮาซิฮิซิฟะตุลมุนาฟิกและนี่ก็เป็นลักษณะ หนึ่งของมุนาฟิกเช่นกันนะครับอัมมัลมุมินส่วนผู้ศรัทธานั้นอิซาวะอะดะฟะอินนะฮูยะฟีบิวะอะดิฮีผู้ศรัทธานั้นเวลาที่เขาสัญญาอะไรไว้เขาจะปฏิบัติตามคำสัญญาของเขาวะลายุคลิฟุวะอะดะเขาจะไม่บิดพลิ้วต่อสัญญานะครับวะฮุวะยักดิรุอะลัลวะฟาอิบิฮีและเขาก็จะปฏิบัติตามและเขาจะสามารถกระทำตามสิ่งที่เขาสัญญาเอาไว้นะครับวะอินนามะอิคลาฟุลวะอูดมินซิฟาติลมุนาฟิกีนแต่การบิดพลิ้วต่อสัญญานั้นคือคุณลักษณะของพวกมุนาฟิกนะครับฟะยะญิบุอะลัลมุสลิมิอันยะฮซะรมินฮาซิฮิลคัศละติซซะมีมะดังนั้นจำเป็นที่มุสลิมจะต้องระวังนะครับจากคุณลักษณะที่น่าตำหนินี้วะฮิยะอิคลาฟุลวะอูดวะลายะตะซาฮะลุบิฮานั่นก็คือการบิดพลิ้วต่อสัญญาฉะนั้นเราอย่าได้ปล่อยปละละเลยหรืออย่าได้ทำเป็นเรื่องเล่นนะครับในเรื่องดังกล่าวลิอันนะฮูอิซาอัคลฟัลวะอูดซารมินัลมุนาฟิกีนนั่นก็เพราะว่าหากว่าเราบิดพลิ้วต่อสัญญาที่เราเคยให้ไว้แปลว่าเราจะกลายเป็นหนึ่งในบรรดามุนาฟิกีนนั่นเอง ลักษณะที่3เชคทะรอซูลบอกว่าอิซะตุมินะคอนเมื่อเขาได้รับความไว้วางใจเขาก็จะทำให้เสียความไว้วางใจแปลว่าเขาจะคดโกงต่อหน้าที่ที่ได้รับผิดชอบนะครับเชคอธิบายบอกว่ายะคูนุฟินอามานะคนแบบนี้คือคนที่บิดพลิ้วคนแบบนี้คือคนที่คดโกงต่ออามานะที่เขาได้รับผิดชอบอิซาเอาดะตะอินดะฮูชัยอันคานะฟีฮิวะญะฮะดะหากว่าเราเนี่ยได้ฝากสิ่งใดไว้กับคนหนึ่งนะครับคนคนนั้นก็จะทรยศจะไม่รักษานะครับในสิ่งที่เราฝากให้เขาดูแลนะครับอิซาอัมมันตะฮูอะลาซิรินอัฟชาฮุหากว่าเราได้ให้ความไว้วางใจที่จะเล่าความลับให้แก่ใครฟังสักคนหนึ่งให้แก่คนนั้นเราไว้ใจเขาเนี่ยเขาก็จะเอาความลับที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยไปเล่าต่ออิซาวัลไลตะอะลาอามัลินลัมยะกุมบิฮีหากว่าเราได้ฝากงานหนึ่งงานใดให้แก่ใครสักคนหนึ่งแต่งตั้งให้คนนั้นรับหน้าที่นี้มอบหมายรับหน้าที่นั้นคนนั้นก็จะไม่รักษาหน้าที่ที่เขาได้รับกับความไว้วางใจที่ได้รับผิดชอบนั่นเองฟายะคูนุนอามานาตคนเหล่านี้พวกเขาก็จะทรยศนะครับจะไม่ทำตามนะครับต่อหน้าที่ที่พวกเขาได้รับผิดชอบได้รับมอบหมาย วะละกัดอามารัลลอฮุญัลละวะอะลาบิอะดาอินอามานาตในขณะที่อัลลอฮฺตะอาลาพระองค์สั่งใช้ให้พวกเรานั้นรักษาอามานะห์รักษาหน้าที่ที่เราได้รับผิดชอบคืนอามานะห์ให้แก่ผู้ที่เขาให้ความไว้วางใจแก่เราอัลลอฮฺบอกยาอายุฮัลลซีนาอามานุลาตะคูนุลลอฮะวัรรอซูลโอบรรดาผู้ที่ศรัทธาแล้วทั้งหลายสู่เจ้าทั้งหลายอย่าได้ทรยศ นะครับอย่าได้บิดพลิ้วต่ออัลลอฮ์และรอซูลวะตะคูนูอามานาติกุมวะอันตุมตะอะละมูนโดยที่พวกเจ้าคือผู้ที่ทรยศต่ออามานะห์ของพวกเจ้าเองทั้งที่พวกเจ้านั้นรู้ดีนะครับอัลลอฮ์กล่าวอีกอายะหนึ่งบอกว่าวัลลซีนะฮุมลิอามานาติฮิมวะอะฮดิฮิมรออูนอัลลอฮ์บอกและพวกเขาคือบรรดาผู้ที่ จะรักษาอามานะห์รักษาหน้าที่ที่พวกเขาได้รับผิดชอบได้รับความไว้วางใจและพวกเขาจะรักษาพันธสัญญาของพวกเขาเชคบอกฮาซามินซิฟาติลมุมินีนและนี่แหละคือคุณลักษณะของบรรดาผู้ศรัทธานะครับ ประการที่4นะครับเป็นรายงานอีกหะดีษอีกบทหนึ่งอีกรายงานหนึ่งนะครับท่านรอซูลกล่าวบอกว่าวะอิซาอาฮะดะกอดรเมื่อเขา ให้พันธสัญญากับใครไว้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเขาจะละเมิดมันเมื่อเขาตกลงอะไรไว้กับใครสักคนหนึ่งเขาจะละเมิดข้อตกลงนั้นนะครับอัลอาฮะดูหมายถึงอะไรพี่น้องเชคบอกว่าฮุวัลมีซากุลลซียะกูนุบัยนะกะวะบัยนะวะลีลอัมร อัลอาฮะดูในที่นี้หมายถึงคำมั่นสัญญาหมายถึงข้อตกลงระหว่างเราที่เราทำไว้กับใครที่เรามีข้อตกลงระหว่างเราและผู้นำของเราผู้ปกครองของเราเอาบัยนะกะวะบัยนันนัสหรือเป็นคำมั่นสัญญาหรือเป็นข้อตกลงระหว่างเรากับผู้คนกับมนุษย์นะครับยะญิบุนวะฟาอุบิลอูฮูดดังนั้นสิ่งเหล่านี้จำเป็นที่เราจะต้องรักษาคำมั่นสัญญารักษาข้อตกลงรักษาพันธสัญญาที่เราเคยทำไว้ที่เราเคยให้ไว้นะครับอัลเลาะห์ตะอาลากล่าวบอกว่าวะเอาฟูบิอะฮดิลลาฮิอิซาอาฮัดตุมอัลเลาะห์บอกและพวกเจ้าทั้งหลายจงรักษา พันธสัญญาข้อตกลงต่างๆของอัลลอฮ์ที่พวกเจ้าได้ให้ไว้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะลาตังกุดุลอัยมานะบะอดะตอกีดิฮานะครับและพวกเจ้าทั้งหลายอย่าได้บิดพลิ้วอย่าได้ละเมิดต่อข้อสัญญาเหล่านั้นหลังจากที่พวกเจ้าได้ยืนยันมันอย่าได้ละเมิดอย่าได้บิดพลิ้วต่อคำสาบานอย่าสาบานเท็จนะครับหลังจากที่พวกเจ้าได้ยืนยันแล้วนะครับอัลลอฮ์บอกว่ากัดญะอัลตุมุลลอฮะอะลัยกุมกะฟีลาและแน่นอนพวกเจ้าได้ให้อัลลอฮ์ตะอาลาทรงเป็นพยานต่อตัวของพวกเจ้าแล้วเพราะอะไรพี่น้องเวลาที่เราสาบานโดยกับใครโดยกับอัลลอฮ์ตะอาลานั่นแปลว่าเราขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาเป็นพยานต่อสิ่งที่เราทำต่อสิ่งที่เราพูดใช่ไหมครับอินนัลลอฮะยะอะลัมุมาตะฟะอะลูนอัลลอฮ์ตะอาลา พระองค์ทรงรอบรู้ในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำนะครับฉะนั้นอัลลอฮ์กล่าวไว้อีกอายะหนึ่งบอกว่า วะเอาฟูบิลอะฮดิและพวกเจ้าทั้งหลายจงรักษาคำมั่นสัญญาอินนัลอะฮดะกานะมัสอูลาเพราะคำมั่นสัญญาเพราะพันธสัญญาต่างๆเพราะข้อตกลงต่างๆนั้นจะต้องถูกสอบสวนจะต้องถูกสอบถามอย่างแน่นอนเชคจึงสอนบอกว่าฟะยะญิบุอะลัลมุสลิมอัยยะฟียะบิลอะฮดิอิซาอาฮะดะฉะนั้นจำเป็นที่มุสลิมทุกคนจะต้องรักษา คำสัญญาหรือคำสัตยาบันหรือการพันธสัญญาหรือข้อตกลงต่างๆที่เราให้ไว้นะครับวะลายักดิรฟีอาฮดีฮิฮัตตาวะลามะอันกาฟิรนะครับและอย่าได้ละเมิดข้อตกลงหรือข้อสัญญาถึงแม้ว่าคนคนนั้นจะเป็นผู้ปฏิเสธศรัทธาก็ตามลายะยูซุลฆดรุบิลอุฮูดมะอันกุฟฟาร์ฟะกัยฟะมะอันมุสลิมีนเชคบอกว่าในเมื่ออิสลามไม่อนุญาตให้เราละเมิดข้อตกลงไม่ให้เราละเมิดสัญญาไม่ให้เราละเมิดพันธสัญญาที่เคยทำไว้กับใครกับบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธานะ แล้วหากว่าเป็นบรรดาผู้ศรัทธาด้วยกันล่ะนั่นแปลว่าจะต้องเป็นสิ่งที่เลวร้ายและเป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังให้มากยิ่งที่สุดฟะยะญิบุลวะฟาอุบิลอะฮดิฟีมาบัยนะฮุวะบัยนัลลอฮ์ดังนั้นจำเป็นที่เราจะต้องรักษาพันธสัญญารักษาข้อตกลงต่างๆระหว่างเรากับอัลลอฮ์วะฟีมาบัยนะฮุวะบัยนะวุลาติลอัมร วุลาติลอุมูรและข้อตกลงพันธสัญญาต่างๆระหว่างเราและบรรดาผู้ปกครองผู้นำฟีมาบัยนะฮูวะบัยนันนาสข้อรักษาข้อสัญญานะครับข้อตกลงต่างๆระหว่างเราและมนุษย์ด้วยกันนะครับยะกูนุวาฟิยันบิอะฮดิฮิโดยที่เราจะต้องเป็นคนที่รักษาคำมั่นสัญญารักษาข้อตกลงที่เราเคยทำสัญญาหรือเคยทำข้อตกลงไว้กับใครสักคนหนึ่งฉะนั้นนี่คือหน้าที่ของเราประการที่5รอซูลบอกว่าอิซาคอซอมะฟะญัร แปลว่าอะไรพี่น้องเชคบอกมินอาลามะติลมุนาฟิกหนึ่งจากลักษณะของพวกมุนาฟิกเนี่ยอันนะฮูยักซิบุฟิลคุซูมาติอินดัลฮุกกามนั่นก็คือการที่พวกเขา เวลาที่อยู่ต่อหน้าศาลพิจารณาคดีเนี่ย ในกรณีที่พวกเขาเกิดการโต้แย้งการโต้เถียงเนี่ยเขาจะโกหก ฟะยะฮลิฟุกาซิบันอิซาตะวัจญะฮัต อิลัยฮิลยามีนเขาจะถึงขั้นสาบานเท็จ หากว่าเหตุการณ์มันนำมา ถึงขณะที่ว่าเขาจะต้องสาบานเขาก็จะสาบานเท็จต่อหน้า ศาล วะยัดลีบิชะฮาดาตินกาซิบะตินชะฮาดาติซูรนะครับมีหนำซ้ำก็จะนำพยานเท็จมานะครับมีการเป็นพยานเท็จในเรื่องนั้นลิอัจลิอัยยักซิบัลกอดียะตะเพื่อต้องการที่จะให้มาช่วยมาสนับสนุนเรื่องอะไรเรื่องปัญหาที่เขากำลังเผชิญอยู่นะครับโดยการพูดเท็จโดยการสาบานเท็จโดยการนำพยานเท็จ นะครับ วะยะคูดะอัมวาลันนาสเพื่อต้องการที่จะกินทรัพย์สินของผู้คนโดยไม่ชอบแปลว่าอะไรแปลว่าเราสาบานบอกว่าฉันขอสาบานต่ออัลลอฮ์เลยนะว่า นี่นะตรงนี้นะมันเป็นของของฉัน ใช่ไหมครับ และทำไมพี่น้องมีพยานไหมมีพยานเอาคนนั้นมาเป็นพยานเอาคนนี้มาเป็นพยานและพยานที่นำมาก็เป็นพยานเท็จเพื่ออะไรเพื่อต้องการที่จะเอาทรัพย์สินของพี่น้องมาเป็นของตัวเองนะครับ เชคบอกฟามินซิฟาติลมุนาฟิกีนอันนะฮุมยุคอซิมูนะอินดัลกุฎาตบิลคุซูมาติลฟาจิเราะห์ดังนั้นคุณลักษณะหนึ่งของบรรดามุนาฟิกีนคือพวกเขาจะโต้แย้งจะโต้เถียงกันที่ไหนต่อหน้าศาลเนี่ยต่อหน้าศาลพิจารณาคดีเนี่ยด้วยกับการโต้แย้งด้วยกับการโต้เถียงที่เลวทรามยิ่งทำไมพี่น้องวะยัดลูนบิชชะฮาดาติลบาติละ นะครับเพื่อโดยการอะไรโดยการนำพยานเท็จมาวะยะฮลิฟูนะอะลัลกะซิบและมีการสาบานเท็จวะยัสตะมิลูนัรริชวะและที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือเขาจะใช้เรื่องของอะไรเรื่องของเงินใต้โต๊ะเรื่องของเงินสินบนนะครับในการช่วยเหลือในเรื่องของคดีความกุลลุฮาซามินัลฟุญูริฟิลคุซูมาตฉะนั้นทั้งหมดนี้คือความชั่วร้ายที่เกิดขึ้นในการพิพาทในข้อพิพาทนะครับเวลาที่เกิดการโต้แย้งเวลาที่เกิดการพิพาทระหว่างคนสองคนนะครับวัลวาญิบุอะลัลมุสลิมอิซาคาซามะอัยยัศดุกฉะนั้นมุสลิมจำเป็นที่เขาจะต้องพูดจริงถึงแม้ว่าในกรณีที่เกิดการพิพาทหรือเกิดการโต้แย้งกันนะครับวะลายัดลีบิฮุจญะวะลายุดลีบิฮุจญะตินบาติละและอย่าได้เอา สัญญาอย่าได้เอาพยานเท็จมาอย่าได้เอาหลักฐานเท็จมาอ้างนะครับเวลาที่เกิดกรณีพิพาทเอายะฮลิฟะบิยามีนินกาซิบะหรือมีการสาบานเท็จฟะยะกูนุซอดิกอนฟีคุซูมะติฮีดังนั้นเราจะต้องเป็นคนที่พูดจริงถึงแม้ที่อยู่ในยามที่เกิดข้อพิพาทกันก็ตามลิอัลลายะกูละอัมวาลันนาซิบิลบาติลเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ไปกินทรัพย์สินของคนอื่นโดยมิชอบไม่ถูกไม่ควรนะครับและไม่ถูกต้องเชคจึงบอกฟะฮาซิฮิซิฟาตุนกอบีฮะฉะนั้นที่กล่าวมาทั้ง5ประการนี้นี่คือคุณลักษณะที่น่าเกลียดยะญิบุอะลัลมุสลิมิอัยยะตะญันนะบะฮาจำเป็นที่มุสลิมจะต้องออกห่างจากสิ่งเหล่านั้นวะอิซาลัมยะตะญันนะบฮาวะกะซุรัตฟีฮิแต่ถ้าหากว่าเราไม่ออกห่างจากมันแถมเราเข้าไปยุ่งและทำสิ่งต่างๆเหล่านั้น จนเป็นเรื่องปกติทำมากนะครับรุบบะมา ตะจุรุฮูอิลันนิฟาก อัลอักบัรอัลอิอติกอดีเชคบอกว่าระวังอันตรายนะหากว่าเราทำสิ่งต่างๆเหล่านี้บ่อยๆเข้าเนี่ยมันจะนำพาเราไปสู่การปฏิเสธ นะครับแบบไหนแบบใหญ่เป็นลักษณะแบบไหนนั่นคือการปฏิเสธที่อยู่ในหัวใจเพราะหากว่าคนเราไม่มีความกลับกรอกเนี่ย หรือการกลับกรอกชนิดใหญ่นะครับเหมือนพวกมุนาฟิกีนยุคสมัยท่านรอซูลเนี่ยเพราะหากว่าเราไม่มีความกลับกรอกหรือการหน้าไหว้หลังหลอกในหัวใจแล้วนะเราจะไม่อยากทำสิ่งต่างๆเหล่านี้หรอกพี่น้องแต่ถ้าหากว่าเมื่อไรก็ตามที่เราทำสิ่งเหล่านี้จนกระทั่งมันเป็นนิสัยของเราแล้วนะ นั่นแปลว่าอะไรนั่นแปลว่าหัวใจของเราหรือความเชื่อหรือในหัวใจของเรานะมันก็มีลักษณะเช่นนี้นั่นแหละฉะนั้นนี่เป็นสิ่งที่อันตรายนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเตือนพวกเรานะครับและห้ามพวกเรานะครับให้ระวังและออกห่างจากสิ่งนี้เพราะสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่จะทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโกรธกริ้วพวกเรานะครับทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัม